มาส่งแล้ว บัดนี้แม่น้อยสิแยกของเข้าห้องก่อนเด้อค่ะ อันที่เอาไว้ในห้องเก็บของ อุ้ย กับอันที่เอาขึ้นข้างบนเนาะค่ะ อันนี้เอาขึ้นข้างบน อันนี้ห้องเก็บของค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ห้องเก็บของนะจ๊ะ มาแล้วจ้า แม่น้อยกำลังเช็คของเข้าบ้านกับของไว้ข้างล่างนะคะ ปลาแดกจ้ะ ปลาแดกนี่ขาดบ่ได้เลย แม่น้อยซื้อปลาแดกมาพันท้ายนรสิงห์มาสองขวด แม่น้อยซื้อปลาแดกพันท้ายนรสิงห์มาสองขวดแล้วก็ซื้อปลาแดกนางฟ้าอีกสองขวดค่ะ เพราะว่ามันต้องผสมกันเนาะค่ะเนาะ มันจั่งสิลงตัว โอ้ มาที่นี่ค่ะ จะมีแป้ซ่า แป้ซ่านะคะ แม่จะวางไว้ตรงนี้ อุ้ย เดี๋ยวคนสิเห็น ต้องคว่ำไว้ แป้ซ่า ยาสระผมนะคะ หลายชุดค่ะ เพราะแม่น้อยเป็นคนที่แพ้ แพ้หยังฮู้บ่ ยาสระผมแม่น้อยบ่สามารถใช้ยี่ห้อเดียวได้ตลอดเวลานะคะ ต้องเปลี่ยนใช้แล้วก็ซื้อน้ำโค้กมาค่ะ แล้วก็น้ำโซดาหลายยี่ห้อ 3 ขวด 10 สำหรับน้ำโซดาเนาะ น้ำโค้ก 3 ขวด 20 ที่บ่ขึ้นเทิงบ้าน เพราะว่าอยู่เทิงบ้านยังมีอยู่ เดี๋ยวแม่น้อยไปเอามาอีกค่ะ มันมีของไว้ข้างล่างอีกอยู่ค่ะ ผงนัวหน่อไม้ส้มค่ะ หน่อไม้ส้มมีอยู่แล้วแต่ซื้อมาเพิ่มนะคะ ขาดบ่ได้ค่ะ แนวแซ่บนะจ๊ะ ไปภูมิใจสูง แต่ว่าหน่อไม้แม่น้อยคิดผิดแล้ว บ่ได้ซื้อมา นึกว่าเจ้าของหน่อไม้เหลือหลาย บ่แม่นเด้ เหลือแค่นี้ กระป๋องเดียว ปลาแดก อันนี้ก็นางฟ้า กับปลาแดกพันท้าย เอามาผสมกันปั๊บมันจะลงโตนะคะ อันนี้คือน้ำดื่มที่บ่ขนขึ้นไป เพราะว่าเทิงบ้านมีแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งของเทิงบ้านนำกันเด้อจ้า มาจ้า มาเบิ่งกัน ที่ได้ก็คือผัดกะเพราหมูกรอบ ข้าว แล้วก็พริกน้ำปลานะคะ ร้านนี้ถามแม่น้อยไปนี่ เป็นร้านเดียวในดวงใจ ถ้าไปแล้วต้องกินกะเพราหมูกรอบ ไม่งั้นก็กินกะเพราเป็ด แต่ว่ามื้อนี้กินกะเพราเป็ดแล้ว ก็เลยเอากะเพราหมูกรอบ เอากลับบ้านนะคะ โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นมาจะเป็นเมื่อยหลาย มันนี่ของเหลือจากข้างล่าง อันนี้ผักชีลาว ใส่ตู้เย็นก่อน ชีลาว อันนี้ ขนมญี่ปุ่น มารวยค่ะ มาม่าค่ะ มาม่าต้มยำ 5 ห่อ 20 ซื้อจากอันร้านแขกนะคะ เก็บไปนำ ขนม บักม่วงค่ะ หน่วยละ 10 โครนค่ะ มะม่วงลูกละ 10 โครน ยังกินบ่ได้นะคะ ต้องเอาไว้อีกประมาณ 3-4 มื้ออะค่ะ จั่งสิได้กิน แม่น้อยจะไปไว้ในตะกร้าก่อน En för 9 kronor. Mango. Den kan inte äta nu. 2-3 dagar. บอกพ่อใหญ่ว่าอีก 2-3 มื้อมันยังแข็งอยู่ มื้อนี้ไปหลายหม่องค่ะ ไปซื้อของ ไปกินข้าวบ้านแม่พิน โทรศัพท์คุยกันกับลูก ให้แม่พินได้คุยนำ อันนี้เป็น เขาเอิ้นหยัง ซุปปลานะ มิโซะซุปปลานะคะ ซื้อมาจากร้านแขกค่ะ ของมักแม่น้อยเนาะ เดี๋ยวได้อิหยังมาอีก ได้หม้อมาค่ะ สิเอาหม้อพ่อใหญ่ไปถิ่ม เพราะว่ามันกึกๆ โพด Ursäkta, jag tar filma lite.
ปิดประตูแล้วก่อน ข้อยสิเอาอันหม้อเก่าลาวทิ้งพี่น้องเอ้ย เก่า บ่แม่นเก่าธรรมดา โอ้ย ข้อยอยู่นำ ข้อยก็อยากได้ของใหม่มาใส่เนาะ ข้อยก็เลยสิเอาของลาวถิ่ม ข้อยก็สิเอาของใหม่ไปวางไว้ โอ้ย ตั้งแต่ก่อนแม่ย่น้อยมาอยู่เมืองสวีเดนอีกค่ะ หม้อเก่านั่นน่ะ แม่น้อยก็เลยซื้อใหม่มาเปลี่ยน บ่แม่นหรอกค่ะ มันขึ้นสนิม มันขึ้นฮอยน้ำมันหมดแล้ว มันก็ควรสิซื้อใหม่ แต่ว่าสิทิ้ง คันลาวเห็นก็จั่งบอกลาว คันลาวบ่เห็นก็คือบ่ต้องบอก เพราะลาวสิขี้ถี่ตานี่ หม้อเก็บก่อน เอาหม้อเก็บก่อน กระจก เดี๋ยวสิเบิ่งกระจกแม่ย่น้อยเด้อ เป็นตาอีโตน เป็นตาสมเพชสมเพช กระจกส่องหน้าข่อยนะ หักแตก บอกลามาแล้วจ้ะ พอซื้อของใหม่มาแล้ว 20 โครนพุ้นเด้ แม่พิมพ์กับน้องขวัญบอกว่า เอาอันนี้นะป้า 90 โครน บ่ มันแพงโพด เนี่ย แค่นี้ก็พอแล้ว แค่ส่องหน้าเนาะ 20 โครน ป้าซื้อเลย เงินเยอะ โอ้ย ไปสิเงินเยอะ ซื้อพอได้ใช้ ซื้ออันกระดาษเปียก มันฆ่าแบคทีเรีย แอนตี้แบคทีเรียเนาะ อันนี้แม่น้อยสิซื้อไปไว้หม่องเฮ็ดงานค่ะ เพราะว่าหยัง เวลาแม่น้อยเยี่ยว แม่น้อยจะเช็ดโถส้วมก่อนค่ะ เอากระดาษใบนี้ กระดาษเปียกเนี่ยที่มันมีตัวฆ่าแบคทีเรียนะ เช็ดโถส้วมก่อน แม่น้อยจั่งนั่งเยี่ยวนะคะ มันใกล้สิหมด แม่น้อยก็เลยซื้อมาไว้ บาดที่นี่ แนวเช็ดแว่นค่ะ ก็ใกล้สิหมด ก็เลยซื้อมาไว้อีกค่ะ เพราะว่าแม่น้อยไปไว้หม่องเฮ็ดงานกับอยู่บ้านนะคะ นี่แนวเช็ดแว่น อันนี้แนวเช็ดดากก่อนเยี่ยว โถส้วมเนาะ อันแหนม แหนมมันขอนแก่น อันนี้เป็นข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วสำเร็จ ข้าวคั่วสำเร็จจะได้กินง่ายๆ กินลาบกินก้อย บ่ต้องมาตำให้มันวุ่นวาย มีขายแล้วค่ะ ของไร่ทิพย์นะคะ อันนี้น้ำ โอ้ย พี่น้อง ออกไปจะหิวน้ำหลาย เผือกค่ะ ลูกชิ้นปลาระเบิด หมูยอนะคะ หมูยอนี่แม่น้อยจะหั่นก่อนนะคะ หั่นแล้วก็แบ่งใส่ถุงก่อน จั่งสิเอาเข้าช่องฟรีซนะคะ เพราะว่าคันเอาไปใส่ช่องฟรีซอีกก็สิแบ่งยากอีก อันนี้มันเริ่มละลายแล้ว พออยู่บ้านแม่พินก็ดุนแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ แนวที่ได้นะคะ ก็ได้มาส่ำนี้ อันนี้ซื้ออันเผือกมาก็สิหั่นเผือก เพราะว่าอยากกินอัน เขาเอิ้นหยัง หม้อแกงเผือก ก็ได้ซื้อเผือกมาสิเฮ็ดหม้อแกงกินนะคะ กินกาแฟกับพ่อใหญ่ ส่วนข้าวเกรียบลอยเพื่อนนี่ก็เอามาไว้เป็นกับแกล้ม แล้วก็อีหยังขนมญี่ปุ่นนี่ แม่น้อยก็สิเอาไว้ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแหนมจังซี่นะคะ คันออกจากช่องฟรีซแล้วนี่ ให้ไว้ในตู้เย็น 3-4 มื้อจั่งสิส้ม คันเอาออกมาจากช่องฟรีซละลายน้ำปั๊บ ถ้ากินเลยบ่ส้มเด้อค่ะเด้อ เพราะแม่น้อยเคยลองแล้วค่ะ อันนี้สิทิ้งไว้มันส้มก่อนจั่งสิกิน ส่วนลูกชิ้นปลาระเบิด สิเอาใส่ช่องฟรีซไว้ก่อนค่ะ เพราะยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ กับข้าวน่ะหลายๆ แต่ก็ไปซื้ออัดไว้ หมูยอสิหั่นก่อน ส่วนอันนี้นิ่มแล้วแม่น้อยก็จะหั่นไว้นะคะ สำหรับเผือก แม่น้อยสิเฮ็ดหม้อแกงเผือกนะคะ สำหรับเผือกนี่เฮ็ดของหวานได้เป็นบวด หรือสิเป็นเผือกจี่ หรือสิเป็นเผือกเชื่อมก็ได้ หรือสิเฮ็ดเป็นหม้อแกงก็ได้ สิเฮ็ดเป็นตะโก้ก็ได้นะคะ แต่ว่าแซ่บอีหลีก็อยู่ที่เฮามัก แต่ว่ามื้อนี้ซื้อมากะว่าสิเฮ็ดเป็นหม้อแกงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะจ๊ะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ